สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเดินสำรวจดูต้นไม้ดาวมาเจอสิ่งนี้ค่ะ ไม้มงคลของดาวนะคะ แอบออกดอกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ บานแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกวักมรกตนะ ปกติดาวก็ดูอยู่ตลอดนะคะ
ดาวเนี่ย
แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าเขาจะออกดอกสักทีค่ะ เห็นอีกทีก็คือดอกบานแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาออกดอกอยู่กลางกอเลยค่ะ
เพราะ
ปกติเนี่ยดาวจะเคยเห็นแต่กวักมรกตออกดอกที่ริมๆข้างๆกอนะคะ แต่อันนี้เนี่ยออกกลางกอแล้วก็ช่อดอกตั้งตรงสวยมากๆเลยค่ะ ดาวก็เชื่อนะคะว่าถ้ากวักมรกตหรือว่าไม้มงคลของเราออกดอกแล้วเนี่ยเราจะโชคดีค่ะวันนี้ดาวก็เลยจะมาแชร์สำหรับวิธีการการขอโชคขอลาภกวักมรกตนะคะ แล้วก็การบำรุงดูแลให้เขาต้นสมบูรณ์พร้อมที่จะออกดอกแบบนี้เลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยถ่านค่ะ ดาวใช้ประจำเลยนะคะกับถ่าน ดาวมักจะใช้ถ่านในการผสมดินปลูก แล้วก็เอามาโรยที่หน้าดินแบบนี้ค่ะ ประโยชน์ของถ่านนะคะก็คือจะช่วยตรึงไนโตรเจนในดินด้วยนะคะ มีธาตุคาร์บอนนะคะ ช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้ดีมากๆเลยค่ะ และในถ่านเนี่ยยังช่วยเก็บกักพวกสารอาหารธาตุอาหารต่างๆ ค่อยๆปลดปล่อยออกมาให้กับต้นไม้ของเรานะคะ ช่วยทำให้ดินโปร่งค่ะ สามารถระบายน้ำได้ใช้ถ่านในการทั้งผสมดินปลูกและโรยที่หน้าดินแบบนี้ด้วยค่ะสำหรับตัวช่วยในการบำรุงไม้มงคลของดาวนะคะ
ดาวดี
ดาวก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ แต่ละสูตรเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยน้ำที่เราใช้อยู่ประมาณห้าลิตรนะคะ ดาวใช้นมจืดค่ะ อาจจะเป็นนมที่หมดอายุแล้วก็ได้นะคะ ดาวใส่ไปที่ประมาณ ห้าสิบซีซีค่ะ ต่อน้ำประมาณ ห้าลิตรนะคะในนมนะคะก็จะมีธาตุอาหารสารอาหารที่ช่วยเร่งใบเร่งการแตกยอดนะคะ ยิ่งถ้าเป็นไม้ใบด้วยเนี่ยใบสวยมากๆเลยค่ะ พอใส่เรียบร้อยก็คนๆให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ ตัวช่วยที่สองค่ะที่เราใช้นะคะก็คือตัวนี้เลย เรามีติดบ้านไว้อยู่แล้วเป็นประจำเลยนะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ตัวนี้เร่งการแตกยอดแตกกิ่งก้านนะคะวิตามิน
มี
บี ค่ะ ช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยฟื้นตัวเร็วยิ่งถ้าเป็นต้นไม้ที่เราเพิ่งปลูกนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นประจำเลยค่ะ เราใช้ไปหนึ่งฝานะคะ ต่อน้ำประมาณห้าลิตรค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ผสมผสมนะคะ ให้เข้ากันสำหรับตัวช่วยที่สามค่ะ ตัวนี้เราใช้เป็นประจำเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือไข่แดงค่ะ เราใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ หนึ่งฟองแบบนี้ค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะ เราจะใช้ไข่ขาวในการทำกับข้าวค่ะ ไข่แดงก็จะมีเหลือบ้างแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาใช้ ในการบำรุงต้นไม้ค่ะ ขอบอกเลยว่าใช้แค่ไข่แดงแบบนี้เนี่ยต้นไม้งามมากๆเลยค่ะ ดาวนำไปรดทั้งผักทั้งไม้มงคลของดาวนะคะ แตกกิ่งแตกก้านนะคะ แตกหน่อเพียบเลยค่ะ ในไข่แดงนะคะก็จะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ ที่ต้นไม้ของเราสามารถนำไปใช้ได้ดีมากๆ สูตรนี้นะคะ ดาวก็จะตีให้ไข่แดงเนี่ยเข้ากับน้ำแบบนี้ไปเลยค่ะ
แตก
อย่าให้ไข่แดงเป็นก้อนๆนะ ต้องตีให้แตก พอเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็นำไปรดไม้มงคลของเรากันได้เลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าไม้มงคลของเราจะออกดอกนะ ก็ออกดอกให้เห็นช่วงนี้ แล้วยิ่งออกกลางกอด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะขอโชคขอลาภกับไม้มงคลของดาวนะคะ ไม่ใช่ว่าจะออกบ่อยๆนั้น นานๆจะออกสักทีค่ะสำหรับกวักมรกตนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเชื่อนะคะว่าถ้าไม้มงคลอย่างเช่นกวักมรกตแบบนี้เนี่ยออกดอกจะทำให้โชคดีค่ะสำหรับคาถาขอโชคลาภนะคะ ดาวก็ใช้คาถานี้เลยค่ะตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ และตามด้วยสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาราพังสพสิทธิภวันตุเมคะ
ว่าคาถาเสร็จแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็ขอโชคขอลาภตามที่เราต้องการค่ะ ขอบอกเลยว่าเวลาออกดอกทีเรามักจะมีโชคลาภจริงๆนะคะสูตรนี้นะคะยังใช้ในการรดไม้มงคลต่างๆ
และ
หรือไม้ใบต่างๆ ได้ดีมากๆเลยค่ะ ดาวก็ใช้รดไม้มงคลของดาวนะคะมรกตที่ดาวปลูกเนี่ยก็แตกหน่อแตกกิ่งก้านเยอะแล้วก็งามสวยมากๆเลยค่ะ
กวัก
นอกจากนี้นะคะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นผ้าสามสีนะคะ มาผูกก็ได้เหมือนกัน ด้ายแดงมาผูกก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ความเชื่อค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองลองเอาวิธีที่เราแชร์เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ ไปสำรวจไม้มงคลว่าที่บ้านเนี่ยมีออกดอกบ้างหรือเปล่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
และอันนี้ก็
ทำแล้วสบายใจมีความสุขก็ทำไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ